ความคืบหน้าคดีคนร้ายประมาณ ยี่สิบ คนแต่งกายในชุดข้าราชการตำรวจสวมเสื้อเกราะมีอาวุธปืนสงครามครบมือนั่งมาในรถยนต์กระบะสามคันโดยมีคนร้ายมีจำนวนหนึ่งขับขี่และนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์คันละสองคนเป็นขบวนรถจักรยานยนต์คุ้มกันอีกเจ็ดคันขับนำหน้าเข้ามาจอดบนถนนสายอำเภอรือสออำเภอศรีสาครบริเวณเขตย่านชุมชนบ้านท่าเรือหมู่หนึ่งตำบลรือสออำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาสในลักษณะจอดปิดหัวปิดท้ายชุมชนบ้านท่าเรือซึ่งมีบ้านเรือนประชาชนอาศัยอยู่ประมาณ สี่สิบ หลังจากนั้นได้เปิดฉากใช้ปืนสงครามหลายชนิดกราดยิงเข้าใส่ฝูงคนที่กำลังเดินไปมากันอย่างพลุกพล่านเป็นเหตุให้ทหารร้อยรอนหนึ่งห้าหนึ่งสองสามหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสสามสิบชุดคุ้มครองชุมชนได้รับบาดเจ็บสี่นายและเสียชีวิตหนึ่งนายคือพลทหารสราวุธมินสยบอายุ ยี่สิบสอง ปีขณะที่ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บสองคนและเสียชีวิตสองคนคือนายกิติศักดิ์ขวัญวิชาอายุ สิบแปด ปีและนางหัวลอยวิรัตอายุ แปดสิบแปด ปีด้านคนร้ายนั้นถูกกำลังทหารและชาวบ้านได้ร่วมกันใช้ปืนยิงตอบโต้จนคนร้ายได้รับบาดเจ็บไปด้วยจำนวนหนึ่งเมื่อเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบแปด กรกฎาคมขณะที่พันตำรวจเอกกฤษดาแก้วจันดีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสเดินทางมาที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เขตเทศบาลเมืองนราธิวาสเพื่อเยี่ยมนายสุดิงยูโซอายุ สามสิบห้า ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองทับหนึ่งหนึ่ง หมู่สอง ตำบลรือเสาะผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งในสองคนจากเหตุคนร้ายบุกโจมตีย่านชุมชนบ้านท่าเรือซึ่งโรงพยาบาลรือเสาะได้นำตัวส่งมารักษาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์นั้นพันตำรวจเอกกฤษดาได้เดินสวนทางกับนายภูอัดยาสิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบหกทับหนึ่ง หมู่สาม ตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองนราธิวาสซึ่งมีแผลถลอกที่ข้อมือพันตำรวจเอกกฤษดาได้เอ่ยถามนายภูอัดว่ามาจากไหนนายภูอัดตอบว่ามาเยี่ยมเพื่อนคือนายสุดิงที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บแต่เมื่อสอบถามนายสุดิงกลับได้รับคำตอบว่านายภูอัดเป็นผู้ยิงตนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและเมื่อกลับมาย้อนถามนายภูอัดก็ยังยืนยันว่าตนกับนายสุดิงเป็นเพื่อนกันขณะเกิดเหตุตนเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ให้นายสุดิงนั่งซ้อนท้ายแล้วนายสุดิงจะมาปรับปรำว่าตนเป็นผู้ใช้ปืนยิงนายสุดิงได้อย่างไรดังนั้นพันตำรวจเอกกฤษดาจึงได้เรียกพันตำรวจโทกระจ่างรักนรงค์หัวหน้าชุดพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาสมาทำการตรวจเขม่าวดินปืนจากมือของนายภูอัดและมือของนายสุดิงนำไปตรวจสอบว่าบุคคลทั้งสองมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีคนร้ายบุกถล่มยิงย่านชุมชนบ้านท่าเรือด้วยหรือไม่ต่อไป